ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บีรถอัปเดตสภาพความพร้อมก่อนลงดวลปีศาจแดง เลสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดบ้าน คิงพาวเวอร์ สเตเดียม รับการมาเยือนของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกม เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้าย คืนวันอาทิตย์นี้คิกออฟ ศูนย์นาฬิกา แบรนแดน ร็อดเจอร์จะได้เดนิส ปราตมิดฟิลด์เบลเยียมกลับคืนสู่ทีมอีกครั้ง ขณะที่ริคาโด เปเรล่าที่มีอาการตึงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจะไม่อยู่ในทีมชุดนี้ ส่วนผู้เล่นคนอื่นที่รับบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้อย่างเจงกิส อุนแดเจมส์ แมดิสัน และฮาวิบาร์นส์ยังคงอยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพความฟิต และจะไม่มีชื่อในเกมกับแมนยูไนเต็ดแน่นอน ริคาโด เปเรล่ายังไม่พร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้ แต่พวกเรามั่นใจว่าหลังเกมทีมชาติเขาจะกลับมาได้ไม่มีปัญหา เขามีอาการตึงเล็กน้อยบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง แต่ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล เดนิส ปราตจะพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ ด้านเจงกิส อุนแดเราจะดูอาการของเขาอีกทีหลังเกมทีมชาติ ด้านเจมส์ แมดิสันที่มีอาการเจ็บสะโพกเขาลงซ้อมได้แล้ว และดูดีมากๆ ถ้าเขาดีขึ้นในช่วงเบรกทีมชาติ เขาก็ใกล้จะมาสู่ทีมได้ เมื่อพวกเรากลับมาลงสนามอีกครั้ง เขาดูมีความมั่นใจที่กลับมาแล้ว เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อผ่านช่วงเบรกของเกมทีมชาติ เขาจะกลับมาได้ ส่วนฮาวิบาร์นส์เขามีเวลาในการพักฟื้นหลังการผ่าตัดมาแล้ว สองถึงสาม สัปดาห์ เขาทำได้ดีมาก และมีการฟื้นฟูสภาพความฟิตในยิมไปบ้างแล้วรวมถึงลงไปเข้าคอร์สฟื้นฟูกล้ามเนื้อในสระน้ำด้วย เขาได้ใช้กำลังขาและได้ทำงานร่วมกับทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาและทีมแพทย์ของทีม ฮาวิทำได้ดีมากๆ แต่เราจะเช็คอาการเขาอีกครั้งในสัปดาห์หน้า เราเคยพูดว่าเขาจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ หก สัปดาห์ในการกลับมา แต่ตอนนี้มันเพิ่งผ่านไปแค่ สอง สัปดาห์หลังการผ่าตัด และทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่หนทางของเขายังอีกไกล โรเจอร์ทิ้งท้าย ยูริ ติลมองเชื่อว่าทีมกำลังเล่นด้วยความมั่นใจ ก่อนลงสนามในเกมนัดสำคัญในศึก เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้าย กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันอาทิตย์นี้ ติลมองเป็นกองกลางคนสำคัญของทีม ที่ยืนเป็นตัวหลักให้กับทีมมาตลอดตั้งแต่ต้นฤดูกาล เขาลงสนามในลีกไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัด ทำไป หก ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ เรียกว่าเป็นตัวสำคัญที่ทีมจะขาดไม่ได้ไปแล้ว ผมคิดว่าเมื่อคุณคว้าชัยชนะได้ โดยเฉพาะการคว้าชัยชนะได้สวยงาม แบบเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด มันก็ยิ่งเป็นการเสริมแรงบวกให้กับคุณในเกมนัดต่อไปเสมอ และการเก็บชัยชนะได้แบบนั้นก็เพิ่มความเชื่อมั่นให้คุณด้วย พวกเรารู้ว่ามันจะเป็นงานยากในเกมที่กำลังจะมาถึง ดังนั้นเราจึงเตรียมพร้อม มีสมาธิและฝึกซ้อมกันอย่างหนักเพื่อรับมือกับมัน เราทำผลงานได้ดีมากๆ ในเกมที่เราเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ และรู้สึกดีเวลาได้ย้อนกลับไปดูมันอีกครั้ง เราต้องมีความอดทนกันอย่างมากในช่วงครึ่งแรก เราทำประตูได้กับโอกาสที่เรามี ซึ่งนั่นเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเราและรวมไปถึงการเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมด้วย มิดฟิลด์ชาวเบลเยียมยังเชื่อว่าการคว้าชัยชนะครั้งล่าสุดของพวกเขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเลสเตอร์ มีผู้เล่นหลายคนที่ยกระดับการเล่นขึ้นมาแต่คนที่ท็อปฟอร์มจริงๆคงไม่มีใครเกินกว่าเคลิชี อิเฮนาโชดาวยิงไนจีเรียที่กดแฮตทริกได้ในเกมล่าสุด การทำแฮตทริกได้ในพรีเมียร์ลีกของเคลิชีเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเขาตั้งหน้าฝึกซ้อมอย่างหนักและเขาได้รับรางวัลจากการทำงานหนักแล้วที่ละมองทิ้งท้าย จับตาธนวัฒน์แข้งไทยอาจได้ช่วยเลสเตอร์ฟัดแมนยู เลสเตอร์ซิตี้แจ้งว่าธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกองกลางตัวรุกดาวรุ่งชาวไทย ได้เข้าพักที่โรงแรมร่วมกับทีมชุดใหญ่เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม ก่อนที่ทัพจิ้งจอกสยามมีคิวบรังคิงพาวเวอร์สเตเดียมดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศคืนวันอาทิตย์นี้ ด้วยการที่เลสเตอร์มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนทำให้กุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์เรียกตัวเจ้ากัน ขึ้นมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่และล่าสุดมีโอกาสเลยทีเดียวที่ดาวเตะจากแดนสยามวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมคืนวันอาทิตย์นี้หลังได้เข้าพักที่โรงแรมร่วมกับบรรดาแข้งดาวดังเลสเตอร์ ทั้งนี้ธนวัฒน์ยังไม่ลงเล่นให้กับทีมเลสเตอร์ชุดใหญ่แม้แต่นัดเดียว แต่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกพรีเมียร์ลีกสองหรือลีก ยู ยี่สิบสาม ฤดูกาลนี้โดยเจ้าตัวย้ายจากน้องซี่สโมสรในฝรั่งเศสมาร่วมทัพจิ้งจอกสยามเมื่อปีที่แล้ว และเคยผ่านการเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสทั้งรุ่น ยู สิบหก และ ยู สิบเจ็ด มาแล้ว แมตช์แห่งความทรงจำจิ้งจอกสยามพบปีศาจแดง เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเบรนแดน ร็อดเจอร์เตรียมลงสนามในนัดสำคัญ เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายกับปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดในคืนวันอาทิตย์นี้คิกออฟเวลาศูนย์นาฬิกา หากถามแฟนจิ้งจอกสยามถึงเกมแห่งความทรงจำนัดที่พบกับทีมปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดถามร้อยคนแทบทั้งร้อยคนน่าจะตอบตรงกันว่าเป็นเกมที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะแมนยูไนเต็ด ห้าต่อสาม เมื่อปี สองพันสิบสี่ เช่นกันหากย้อนกลับไปถามแฟนปีศาจแดงนัดนี้ก็น่าจะเป็นนัดที่บรรดาเรดอาร์มี่ไม่อยากจดจำมากที่สุด เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของไนเจลเพียร์สันกำลังเป็นน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกหลังคว้าแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลก่อนหน้าและเพิ่งประเดิมชัยชนะนัดแรกในพรีเมียร์ลีกกับสโต๊กซิตี้ไปเมื่อเกมก่อนหน้า สร้างความฮึกเหิมให้แก่ทัพนักเตะจิ้งจอกสยามก่อนเปิด คิงพาวเวอร์ สเตเดียมรับการมาเยือนของทีมปีศาจแดง แม้ว่าแมนยูไนเต็ดในช่วงการคุมทีมของหลุยส์ฟานเก่าในช่วงเวลานั้นอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่เพื่อทวงบัลลังก์แชมป์กลับคืน แต่ในทีมปีศาจแดงก็ยังคงเต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์ล้นทีมเมื่อเทียบกับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาเดียวกันแล้วแทบไม่มีใครคิดว่าฝูงจิ้งจอกจะขย่ำปีศาจแดงลงได้ ลูกทีมของหลุยส์ฟานเกาเดินหน้าบุกแหลกใส่ตั้งแต่ต้นเกม และทำประตูออกนำไปก่อนถึง สองต่อศูนย์ จากโรบินฟานเพอร์ซี่และอังเคลดิมาเรีย แม้เลโอนาร์โดอูยัวดาวยิงชาวอาร์เจนตินาจะมาทำประตูให้เลสเตอร์ตีตื้นเป็น หนึ่งต่อสอง ในเวลาแค่อึดใจแต่พอเริ่มครึ่งหลังอันเดเอเลล่าก็ดับเสียงเชียร์แฟนเลสเตอร์ใน คิงพาวเวอร์ สเตเดียมให้เงียบกริบโดยลุกขึ้นนำ สามต่อหนึ่ง ป้าย Fuck Never Quit ที่ติดไว้เหนือประตูทางเข้าสนามที่นักเตะเลสเตอร์ต้องมองเห็นก่อนลงไปฟาดแข้งไม่ใช่แค่แผ่นป้ายที่ติดไว้ดูสวยงาม เมื่อนักเตะเลสเตอร์สวมหัวใจแกร่งเดินหน้าและยิงประตูแมนยูไนเต็ดสามประตูรวดคว้าชัยชนะเหนือแมนยูไนเต็ดที่บ้านตัวเองถึง ห้าต่อสาม เป็นชัยชนะที่น่าจดจำชัยชนะที่ไม่ได้ย้อนหลังไปดูเมื่อไหร่ก็มีความสุขเมื่อนั้นและแน่นอนว่ามันจะถูกพูดถึงไปอีกนานเมื่อยามทั้งสองทีมต้องมีแมตช์แข่งขันกัน ฤดูกาลนี้ถือว่าทั้งจิ้งจอกสยามและปีศาจแดงกลับมาเป็นคู่แข่งโดยตรงในการแย่งอันดับในลีกกันอีกครั้งหลังจากที่ฤดูกาลก่อนเลสเตอร์ซิตี้ที่นำมาตลอด สามสิบเจ็ด นัดต้องถูกแซงโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดสุดท้าย ส่วนเกม เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ทั้งสองทีมจะต้องเจอกันในวันอาทิตย์นี้น่าจะเป็นเกมที่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของทั้งสองสโมสรอีกครั้งเพราะทั้งจิ้งจอกสยามในฐานะเจ้าบ้านและปีศาจแดงในฐานะทีมเยือนต่างก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีอันดับในลีกก็ใกล้เคียงกัน แต่ฟุตบอล เอฟ เอ คัพเป็นถ้วยที่ไม่มีที่ว่างให้กับผู้แพ้ผู้ชนะจะจดจำเกมนี้ส่วนผู้แพ้จะต้องไปแก้ตัวในฤดูกาลหน้าสถานเดียว ห้ามพลาดเลสเตอร์ฟัดแมนยูวาร์ดี้วัดคมแรดฟอร์ด เอฟ เอ คัพแปดทีม จิ้งจอกสยามฟอร์มกลับมาอยู่ในช่วงมั่นใจความพร้อมไม่มีปัญหาเพิ่มจัดทัพใหญ่นำโดยเจมี่วาร์ดี้ส่วนทางปีศาจแดงได้รับข่าวดีเมื่อมาคัสแรดฟอร์ดดาวยิงคนเก่งส่อหายเจ็บคืนตัวจริงช่วยทีมทันที ในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายขึ้นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ปรีวิวฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายเลสเตอร์ซิตี้ปะทะแมนยูไนเต็ดเวลา ศูนย์นาฬิกา สนามคิงพาวเวอร์สเตเดียม เจ้าบ้านจิ้งจอกสยามของกุนซือแบรนแดน ร็อดเจอร์พาทีมผ่านเข้ารอบนี้ด้วยการเฉือนชนะไบรตัน หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนเกมลีกนัดล่าสุดถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขาดลอย ห้าต่อศูนย์ ความพร้อมเกมนี้ต้องลุ้นเช็คความฟิตของริคาโดเปเรล่าที่เจ็บมาจากเกมลีกนัดล่าสุด ส่วนฮาวิบาร์นส์เจมส์เมดิสันเจมส์จัสตินและเจงกิสอุนแดนั้นเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว เกมนี้คาดว่าบีรอตจะจัดทัพใหญ่แน่นอนนำโดยเวสลีย์โฟฟาน่าชักล่าโซยุนชูวิลเฟรดเอ็นดีดียูริติลมองเจมี่วาร์ดี้และเคลิชิอิเฮนาโช ส่วนฝั่งทีมเยือนปีศาจแดงของกุนซือโอลิกุน่าโซชาผ่านเข้ามาสู่รอบนี้ด้วยการเบียดชนะเวสต์แฮม หนึ่งต่อศูนย์ ในช่วงต่อเวลาพิเศษและนัดล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์เอาชนะเอซีมิลาน หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก ความพร้อมเกมนี้ต้องลุ้นความฟิตของมาคัสแรดฟอร์ดที่มีการบาดเจ็บมาจากนัดล่าสุดแต่คาดว่าน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ และในรายของเอดิสันคาวานี่และอองโตนี่มาร์คยาวนั้นต้องรอลุ้นว่าจะพร้อมออกสตาร์ทหรือไม่ เกมนี้คาดว่าโซชาจะยังคงให้ดีนเฮนเดอร์สันยืนเฝ้าเสาเช่นเดิม ส่วนผู้เล่นอย่างพอล ป็อกบา สกอตต์แม็กโทมิเน เฟร็ด บรูโน่ เฟร์นันเดส และเมสันกรีนวูดพร้อมลงทั้งสิ้น รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม เลสเตอร์ สาม สี่ หนึ่ง สอง แคสเปอร์ ชไมเคิล เวสลีย์ โฟฟาน่า จอห์นนี่ อีแวนส์ ชักล่าโซยุนชู ทิโมธี คัสตันเย่ วิลเฟรด เอ็นดีดี ยูริติลมอง ลุค โทมัส อโยเซ่ เปเรส เคเลชี อิเฮียนาโช เจมี่ วาร์ดี้ เทรนเนอร์ แบรนแดน ร็อดเจอร์ แมนยูไนเต็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง ดีนเฮนสัน อารอนวันบิสกา วิกเตอร์ลินเดเลฟ แฮร์รี่แม็กควาย อเล็กซ์เตลเลส สกอตแม็กโทมิเน เฟร็ด บรูโน่ แฟร์นันเดส พอป็อกบา มาคัส แรดฟอร์ด เมสัน กรีนวูด เทรนเนอร์โอเลกุน่าโซชา ผู้ตัดสินเครกพาวสัน ผีลุ้นไร้พ่ายนอกบ้าน สามสิบ นัดติด รวมเกร็ดน่าสนใจบิ๊กแมตช์ เอฟ เอ คัพเลสเตอร์ปะทะแมนยู คืนวันอาทิตย์นี้ปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดมีคิวบุกไปเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่สังเวียนแข้งคิงพาวเวอร์สเตเดียมในศึก เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุก เพราะต่างฝ่ายต่างก็หวังถึงแชมป์ โดยเฉพาะเลสเตอร์ที่น่าจะเน้นเป็นพิเศษ เนื่องจากฤดูกาลนี้พวกเขาเหลือลุ้นแชมป์ถ้วยนี้แค่รายการนี้เท่านั้น แต่ที่น่าเป็นห่วงแทนก็คือ พวกเขามีสถิติที่ย่ำแย่มากๆในการฟาดแข้งกับปีศาจแดง แถมทีมของกุนซือโอเลกุน่าโซชา ฟอร์มโหดมากๆ ยามเล่นนอกบ้าน และนี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจสำหรับแมตช์นี้ Head to Head เลสเตอร์ชนะแมนยูไนเต็ดแค่หนเดียวเท่านั้นจาก ยี่สิบห้า เกมหลังสุดที่เจอกันรวมทุกรายการ เสมอ ห้า แพ้ สิบเก้า โดยครั้งเดียวที่ชนะคือศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบสี่ ซึ่งจิ้งจอกสยามเปิดบ้านพลิกทุบปีศาจแดงสุดมัน ห้าต่อสาม นั่นคือชัยชนะในบ้านของเลสเตอร์เหนือแมนยูไนเต็ดหนเดียวจาก สิบสี่ นัดหลังสุด ทั้งสองทีมเจอกันในศึก เอฟ เอ คัพมาแล้ว สองหน และเป็นฝั่งปีศาจแดงที่ได้เฮทั้งหมด โดยชนะ สามต่อหนึ่ง ในรอบชิงฤดูกาล หนึ่งเก้าหกสองถึงหนึ่งเก้าหกสาม และชนะ สองต่อหนึ่ง รายการเยือน รอบ ห้า ฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดห้าถึงหนึ่งเก้าเจ็ดหก เลสเตอร์ซิตี้ เลสเตอร์ครองสถิติที่ไม่มีใครอยากได้ โดยเป็นสโมสรที่เข้าถึงรอบชิง เอฟ เอ คัพมากที่สุด แต่ไม่ได้แชมป์แม้แต่ครั้งเดียว แพ้รวดในเกมรอบชิงทั้ง สี่ หนคือ ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกสาม และ หนึ่งเก้าหกเก้า เลสเตอร์ไม่เคยเข้าไปถึงรอบตัดเชือก เอฟ เอ คัพนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง และหลังจากนั้นพวกเขาปราชัยในรอบก่อนรองทั้งสิ้น ห้า ครั้ง โดย สาม จาก ห้า เป็นการพ่ายกับเชลซี ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบ ทั้ง แปด ประตูที่เลสเตอร์ทำได้ในศึก เอฟ เอ คัพฤดูกาลนี้ มาจากผู้เล่นไม่ซ้ำหน้า เจมส์จัสติน มาร์คอัลไบรตัน อายุเซ่เปเรส ฮาวิบาร์นส์ เจงกิส อุนแด ยูริติมอง เจมส์เมดิสัน และเคลิชี อิเฮียนาโช นับเฉพาะการแข่งขันทุกรายการภายในประเทศฤดูกาลนี้ เลสเตอร์แพ้ถึง หก จาก สิบเจ็ด เกม ถึงแม้ เจ็ด เกมนับตั้งแต่เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาควรคว้าชัยชนะได้ถึง ห้า นัดก็ตาม เบรนแดน ล็อดเจอร์ผู้จัดการทีมจิ้งจอกสยามแพ้ สิบเอ็ด จาก สิบสี่ เกม ที่คุมทีมเจอกับแมนยูไนเต็ด โดยปราชัยรวดใน เจ็ด เกมหลังสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีศาจแดงคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาแล้ว สิบสอง ครั้ง เป็นรองแค่อาร์เซนอลที่ สิบสี่ ครั้ง ทีมเดียว โดยแชมป์ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ที่พวกเขาเบียดชนะคริสตัลพาเลซ สองต่อหนึ่ง ในเกมรอบชิง แมนยูไนเต็ดลุ้นผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือก เอฟ เอ คัพเป็นหนที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งจะแซงหน้าอาร์เซนอลที่ทำได้ สามสิบ ครั้ง แมนยูไนเต็ดเข้ามาถึงรอบก่อนรอง เอฟเอ คัพเป็นอย่างน้อยตลอดช่วงเจ็ดฤดูกาลหลังสุดตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ถึงซีซั่นปัจจุบัน แต่หกฤดูกาลที่ผ่านมามีแค่สามครั้งที่ไปได้ไกลกว่ารอบนี้ ซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แมนยูไนเต็ดชนะ สิบสอง จาก สิบห้า เกมหลังสุดยามได้เตะศึก เอฟเอ คัพนอกบ้านเสมอหนึ่งแพ้สอง หากนับเฉพาะการแข่งขันทุกรายการภายในประเทศแมนยูไนเต็ดไม่แพ้เกมเยือนมาแล้วถึง ยี่สิบเก้า นัดติดชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอแปด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ